ดีครับวันนี้มาพบกับวิเต้ช่อง PT B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้จะมาหนีออกจากเขาบอกว่าห้องขังที่ ชั่วร้ายที่สุดประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูนะว่าจะชั่วร้ายขนาดไหนนะครับก็เพิ่งจะว่างมาแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเต้ก็แวบเล่นเวลาว่างอยู่แล้วแหละ ว่างช่วงไหนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเต้ก็อัดหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็มาดู obby อันนี้นะครับน้องๆว่าเป็นไงแล้วเต้จะบอกว่าเต้เจอ obby อันนึงนะเดี๋ยวว่าจะไปลองเล่นเขาบอกว่าเป็น obby เกี่ยวกับเหมือนเราเข้ามาเราไม่ต้องไปซื้อของอะ่ะแล้วมันมีของให้ใช้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นดูนะครับ ว่าเดี๋ยวขออันนี้ก่อนวิ่งอันนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วดูเพราะว่า เวลาเต้จะบอกงี้ก่อนเวลาเต้เล่น obby อ่ะวิเต้ไม่ได้ว่าไป search obby ใน Roblox แล้วก็ไอ้นี่นะคือมันจะมี map ที่ว่าแนะนำเข้ามาเรื่อยๆอะครับตรงเกมเห็นไหมเกมมันจะแนะนำ map มาเรื่อยๆอ่ะซึ่งเต้ไม่รู้หรอกนะว่าไอ้ map เนี้ยมันอัปเดตแล้วหรือว่ามันไม่อัปเดตอะไรวะเต้ก็ไม่ได้ติดตาม obby ของอันเดียวอะครับคือมันก็เยอะเนาะก็คืออันไหนเขาแนะนำมาแล้วว่าเข้ามาเล่นนะถ้ามันเป็นในแบบแนวนอนแบบเนี้ยโอเคเต้เล่นได้แต่ถ้าแนวตั้งเต้ขอผ่านแล้วกันครับเพราะว่า เต้เล่นในโทรศัพท์เนาะพอมันเป็นแนวตั้งแล้วมันกดลำบากอะน้องๆเพราะเราต้องกด เดินด้วยแล้วกดกระโดดด้วยใช่ไหมนี่ขนาดแบบเป็นจอนอนเห็นไหมน่ะเห็นไหมเต้กดอยู่ปะเห็นกลมๆขาวๆไหมน่ะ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 เห็นปะโยกโยกโยกอยู่นะ <laughs> ก็แค่นี้ก็กดลำบากนะครับน้องๆเพราะว่ามันต้องเล่นแบบคล้ายๆแบบ เล่นเหมือน ROV อ่ะเนาะเหมือนเล่นเกมอื่นๆทั่วไปอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันเป็นแนวตั้งอ่ะซึ่งแบบ โหเราจะต้องเอามือไปยังไงอ่ะไปชนกันอยู่หน่อยเดียว <laughs> หรือว่ายังไงถูกไหม <laughs> คือไอ้ขนาดแบบยาวๆแนวนอนอย่างนี้มือยังจะชนกันอยู่เลยน้องๆแล้วไปเล่นแบบไอ้แนวตั้งอ่ะโอ้ยแล้วภาพมันเป็นแนวตั้งแล้วแบบเขาเรียกว่าระบบ สิ่งสภาพแวดล้อมที่มองโดยรอบมันยิ่งแคบลงไปอีกเพราะมันเป็นแนวตั้งอ่ะน้องๆถ้าแบบแนวนอนนี่ก็ยังพอแบบถูไถก็ยังเห็นแบบเห็นปะ เขาเรียกว่าอะไร รอบๆอย่างเงี้ยวิวทิวทัศน์รอบๆมันก็ยังพอได้เห็นนะ แต่ถ้าแบบเป็นแนวตั้งอะเต้รู้สึกเหมือนเต้วิ่งอยู่ในกล่องอะคือแบบมันแคบๆอะ <laughs> มันก็เลยแบบเล่นยากหน่อยประมาณนี้ครับอ้าวงั้นไปต่อดีกว่าอันนี้คือแบบนี้เต้คิดว่าลูกเล่นเขาสวยงามนะแล้วเขา โอเคอ้าว ร่วงลงไปเลยก็คือดูแล้วอะครับคือไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายก็คือเอาว่าพัฒนาเกมโอเคนะอันนี้คือกระโดดอะไรคือโอเคครับไม่ได้แบบหน่วงไม่ได้อะไรนะก็กระโดดง่ายๆแล้วก็แมปก็ถือว่าโอเคไม่ได้ยากมาก แล้วก็ดูภาพสวยด้วยนะ แบบแปลกตาดีครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะ obby แบบเนี้ยมันจะลักษณะมันจะคล้ายๆกันอยู่แล้วเนาะมันก็อยู่ที่ว่าตกแต่งกับความละเอียดแล้วก็ การกระโดดอะครับว่าเสถียรแค่ไหนนะเพราะว่าบางทีมันไม่เสถียรนะบางทีเต้กดติดบ้างไม่ติดบ้างตอนกระโดดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสังเกตได้เลยครับว่า obby อันไหนที่เต้เล่นไวๆซึ่งมันกระโดดติดง่ายไงแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นไง ไป เดี๋ยวดูนะครับ ว่า จะจบกี่นาทีนะ เพราะว่าอันนี้เต้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่แบบโอเคนะครับ เพราะว่าเวลาเรากระโดด มันถือว่าโอเคเลยนะ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรน้องๆ มันคือหมาหรือแมวหรือมันคืออะไร อินุยาชะเหรอ ใช่ไหมน้องๆว้าย ผู้หญิงซะด้วยดิ ใช่ไหม <laughs> ใช่ ผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หน้ามันโอ้โห มีทาลิปสติกด้วยอะไรด้วยนะเต้ก็แปลกใจนะครับน้องๆ ไปเลย โอ้ย เมื่อวานก็ น้องนี่แหละในที่คอมเมนต์ที่มาคุยกันนี่แหละครับ ก็เขาก็ เข้ามาเล่นด้วยนะเต้ก็ขอโทษนะว่าดีแบบเห็นป่ะไอ้มุมซ้ายอ่ะที่มันเป็นแชทอะครับ คือแบบบางทีแล้วมันเป็นในเหมือนแจ้งระบบเฉยๆเต้เลยไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ไง แล้วบางทีอ่ะ ถ้าน้องๆแบบตั้งชื่อแบบอย่างเงี้ยอะไรนะ ตั้งชื่อแบบมันจะมีชื่อแบบ A B C D E F G ไม่ใช่อย่างงี้ดิ มันต้องเป็น A F K A อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เต้ก็ไม่รู้เนอะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็มีคนแอดในเกมมาหลายคนครับ แล้วเวลาเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยเต้ก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เต้จำได้ก็จะเป็นพวก น้องไฮเปอร์จีพวกเนี้ยคือเขาจะตั้งชื่อเปลี่ยนแบบเต้จำได้เนอะ แต่ถ้ามันเป็นชื่อแบบอย่างเงี้ย อะไรนะ A F K Q D D B Y อะไรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือเต้ไม่สามารถจำได้ครับน้องๆ เอาจริงๆ เพราะว่าก็มีน้องๆหลายคนนะคือแบบก็น้องเฟิร์นเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย ก็จะตั้งชื่อเต้จำได้ครับ ถ้าน้องๆเข้ามาเต้จำได้เลยอะ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยแบบ เต้ไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันก็มีเพื่อนในเกมหลายคนอยู่ครับ แล้วมันก็จะเป็นชื่อแบบอย่างเงี้ยแหละ ก็อีกอย่าง เอาจริงนะ พูดตรงๆ เต้ก็อยากจะเคลียร์ลบเพื่อนทิ้งนะ แต่ด้วยความที่เต้ก็กลัวจะเป็นน้องๆช่องเต้ไง ก็เลยเอ้ยปล่อยไว้ก่อน <laughs> อันไหน แบบดงดูอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามันมีเพื่อนแบบชื่อแบบอย่างเงี้ยเยอะครับ แบบชื่อแบบ จะพูดยังไงดีวะ เอาชื่อมั่วๆอย่างเงี้ย ชื่อ I A D F K B D Y อะไรก็ไม่รู้อะ ประมาณนี้ นั่นแหละครับ แต่พวกแบบน้องเฟิร์น ไฮเปอร์จี อะไรพวกเนี้ย น้องพวกเนี้ยเขาจะตั้งชื่อแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไง แล้วมันจำเต้ก็จำชื่อน้องๆในเกมได้ประมาณเนี้ยครับ แต่ถ้าแบบบางทีอะไรนะ 1 2 3 7 8 9 6 1 อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือเต้ก็ไม่รู้จะเริ่มจำยังไงดี มันเหมือนรหัส เขาเรียกอะไร เหมือนพิน รหัสพินอะไรสักอย่างอะครับน้องๆ ตอนนี้ก็6นาทีแล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะผ่านกระโดดเลย ลัดฆ่าตัวตายเลย น้องๆไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่างเต้นะ ก็เล่นแบบปกติไป เต้ก็เอาล่วงเลย เต้ คือความขี้เกียจของน้องๆ มันก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปใหม่เลยวันนี้เนี่ย แล้วก็เน้นทางลัด เฮ้ย เมื่อกี้เต้เห็นตัวเลย เอ้า ไอ้ตำรวจมันมาทำไมเนี่ย ตำรวจใช่ไหม คือเอาจริงๆแล้วอะครับ เต้ก็กระโดดตายบ้างนะ ไม่ใช่ไม่ตายเลยนะ ก็กระโดดล่วงไปอะไรบ้างนะครับ แต่แบบ คือมันก็จบไม่เกิน 15 นาทีนะ ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวรอจบคลิปเนี้ย เดี๋ยวเต้ไปเล่นอีกคลิปหนึ่งอะมันจะเป็นที่เต้บอกอะว่ามันมีแถมไอเทม 3 อันเลยนะ มีโหมดพระเจ้า แล้วก็ อะไรนะ เป็นปืนฉมวกอะ ปืนเหมือนแบ็คแมนนะครับน้องๆที่ว่ายิงแล้วเราก็พุ่งขึ้นไปอะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไอพ่นเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปลอง เอา ล่วงเลยมัวแต่โม้ ก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามใหม่ละครับ แล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยนะ ขอบคุณมากๆ กดไลค์กดแชร์มาเม้นต์ในเต้ก็ได้ มาทักทายส่งรูปหัวใจอะไรเยี่ยมได้ ถ้าไม่มีใครจะคิดว่าจะพูดอะไรกับเต้ก็ กดรูปหน้า emotion นะก็ได้ครับน้องๆ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะ น่าจะครึ่งทางแล้วปะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเจอ mini boss เมื่อไหร่อ่ะ ก็ใกล้จบแล้วแน่นอน โอ้ยภาพสวยนะนี่ไงพูดถึงไม่ทันขาดคำเจอ mini boss เลยครับน้องๆ mini boss ชื่ออะไรนะ แกมล็อกเหรอ แกมล็อก ชิค่าเหรอ เป็นเหมือนหุ่น Roblox ว่ะครับ เป็นเหมือนหุ่นรับใช้ประมาณนี้ป่ะ น่าจะใช่นะ โอเคเหรอ เขายืนนิ่งๆ แล้วก็แอบยิงก่อน โอ้กดรัวๆเลยได้ ไม่โดนเว้ย โดนเม็ดเดียวเองนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเบรกก่อน เบรกแล้วกดก่อน เฮ้ย อีกลูกนึง อีกลูกเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตรงนี้จะบั๊กไหม เพราะส่วนใหญ่จะเจอบั๊กบ่อยมากเลย ไอ้ตรงสไลเดอร์ลงไปเนี่ย จริงๆเลยนะ กระโดด ไอ้กระโดดโลดเต้น กระโดดโลดเต้น ไป อ้าว ต้องวิ่งเองน้องๆ โอ้ย แต่อันนี้ส่วนใหญ่ผ่านครับ ถ้ามันวิ่งเร็วๆแบบนี้ มันจะลอยไปเองเลยนะ โอ้ โอเค แล้วก็ เจอบอสละ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ต้องเจอเลเซอร์ก่อนดิ เจอไอ้พัดลมเลเซอร์ก่อน เต้จะบอกว่าไอ้พัดลมเลเซอร์น้องๆไม่ต้องกลัวเลยครับ ชิดขอบอย่างเดียวเลย ชิดขอบแล้วปล่อยแม่งลอยขึ้นไปเลย <laughs> ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทั้งสิ้นเลย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยยิ่งโดนนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยชิดขอบเลย เต้เนี่ยไม่สนใจเลยปล่อยมันเลย ลอยเลย ไม่ต้องหลบอะไรทั้งสิ้น ชิดขอบอย่างเดียว เนี่ยดูดิ ยังไงก็ไม่โดนน้องๆ เชื่อเต้ เต้ทำมาแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าเรามัวแต่ซ้ายขวาซ้ายขวาแม่งโดนทุกทีเต้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ยิ่งหลบยิ่งโดน อันนี้ปล่อยมันเลยโดนก็โดน ชิดขอบอย่างเดียวลอยขึ้นไปเลย ต่อไป โอ้ยได้ปืนแล้ว บอสตัวอะไรเนี่ย จระเข้ จระเข้ใส่แว่นน้องๆ ใช่ไหม จระเข้ เอ้ย อะไร โอ้โห แล้วดูขาเขาขาเขาเรียวมากเลย <laughs> ขาเขาสลิมมากเลยนะครับน้องๆ โอ้โห ไอ้จระเข้ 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 อ้าว อ๋อ ทีเดียว อุ้ย แต่ดีนะ เลือดเขาไม่ลดนะครับน้องๆ ถ้าลดนะตายเลย โดนทีเดียวตายเลยเรา อัด โอเค ผ่านแล้ว 10 นาทีหน่อยๆ ใช่ไหม 10 นาทีหน่อยๆ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูไออีกแมปหนึ่งที่พี่เต้บอกนะ ที่ว่ามันมีแถมไอเทมนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นไง โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับน้องๆที่เข้ามาดู ขอบคุณครับ